นางโจร Legend of Fei ผลงานระหว่างหวังอี้ป๋อกับเจ้าลี่อิง เล่าถึงหญิงสาวผู้หนึ่ง ระหว่างการเมืองและราชวงศ์เหนือใต้ เป็นแนวจอมยุทธกำลังภายใน มีกลิ่นอายประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นหลังยุคสามก๊กของจีน ซึ่งนางเอกของเราเป็นหลานของผู้นำของ 48 ค่าย ซึ่งแม่ของนางก็คือผู้นำ 48 ค่ายคนปัจจุบัน แล้วก็ปู่ของนางเอกก็คือปรมาจารย์เรื่องดาบ และยังเป็นผู้ก่อตั้ง 48 ค่าย 48 ค่ายคืออะไร 48 ค่ายก็คือผู้ที่อพยพมาจากสงคราม และกลุ่มโจรที่ไม่อยากเกี่ยวข้องกับโลกภายนอกแล้ว จึงหนีมาอยู่ใน 48 ค่าย และรวมเอาสำนักต่างๆ ของยุทธภพที่มียอดฝีมือต่างๆ มากมาย มาไว้ในที่เดียวกัน แล้วตั้งชื่อว่า 48 ค่าย ส่วนนางเอกก็คือหลี่จินหลง ผู้สืบทอดวิชาดาบทลายหิมะ ส่วนแม่ของนางเอกก็คือหลี่เจิง หัวหน้าใหญ่แห่ง 48 ค่าย ทำหน้าที่ดูแลกิจการต่างๆ ใน 48 ค่าย ตามจริงผู้นำ 48 ค่าย จะต้องไม่ใช่หลี่เจิง แต่จะเป็นลุงของนางเอก แต่ด้วยเพราะว่าลุงของเธอเสียสละชีวิตเพื่อช่วยนางเอกเอาไว้ แม่ของนางเอกจึงได้รับสืบทอดตำแหน่งต่อมา ส่วนพ่อของเธอเป็นรองแม่ทัพใหญ่ แต่ได้ลาออกจากตำแหน่งมานานแล้ว และเรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้น เมื่อเซี่ยวินหรือจะเรียกง่ายๆว่าพระเอกของเรานั่นเอง ได้ปรากฏตัวขึ้น และได้ลักลอบเข้าทางแม่น้ำสี่หม้อ แม่น้ำสี่หม้อเป็นแม่น้ำที่อันตรายที่สุดของ 48 ค่าย ขึ้นชื่อเรื่องค่ายกล แต่พระเอกของเรามีวิชาตัวเบาที่ล้ำเลิศ จึงผ่านแม่น้ำสี่หม้อเข้ามาได้ และมีภารกิจตามหาคนคนหนึ่งเพื่อส่งจดหมายให้เขา นั่นก็คือโจอีถัง พ่อของนางเอกนั่นเอง แต่ก็ต้องเจอนางเอกก่อนที่จะเจอพ่อนางเอก เพราะว่านางเอกได้ไปตามจับพระเอกที่ได้ลักลอบเข้ามาทางแม่น้ำสี่หม้อ และแล้วคู่พ่อนางของเราก็ต้องมีเหตุการณ์ที่จะต้องช่วยเหลือกัน นั่นก็คือพระเอกช่วยนางเอกจากค่ายกล และเหมือนกับว่าพระเอกของเราเนี่ยจะเป็นการจีบสาวไปในตัว ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็หน้าตาดีมากๆซะด้วย และแถมยังมีความรู้รอบด้าน เชี่ยวชาญเรื่องกาบกร แต่ส่วนนางเอกของเราเนี่ยมีวิชาอย่างเดียวนั่นก็คือวิชาบูบูแหลกลาน และวิชาดาบของนางเอกก็เรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของแผ่นดินเลย แต่ว่าตอนแรกนางเอกยังฝึกไม่ถึงขั้นนะครับ แต่ก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ที่แรกนะครับก็ยังสู้พระเอกของเราไม่ได้ เพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยมีวิชาตัวเบาที่ล้ำเลิศมากๆ แต่ก็บอกไว้ก่อนครับผม ถึงพระเอกจะเก่งแค่ไหน แต่ก็แพ้สาวงามอยู่ดี เพราะเหมือนว่าที่แรกเนี่ยจะถูกชะตากับนางเอกซะแล้ว ซึ่งก็บอกไว้เลยครับว่าพระเอกของเราเนี่ยไม่กล้าทำอะไรนางเอกเลย ก็เหมือนว่าจะเป็นพวกโกเมียตั้งแต่แรกเลยนะครับเนี่ย และเมื่อพระเอกส่งจดหมายสำเร็จแล้วทำให้พ่อของนางเอกต้องออกจาก 48 ค่าย เพื่อไปคุมทัพทำให้นางเอกเสียใจมากๆ คิดอยากจะตามพ่อไป แต่ก็ด้วยกลยุทธ์ของนางเอกยังไม่ถึงขั้นที่จะออกจาก 48 ค่าย จึงไม่สามารถลงเขาได้ และก็ผ่านมาถึง 2 ปี นางเอกของเราก็มีฝีมือที่เก่งกาจขึ้นมากๆ ฝึกวิชาจนได้ขั้น จนสามารถชนะแม่ของนางได้ และได้ลงเขามา ซึ่งเรื่องราวส่วนใหญ่ก็จะเล่าถึงนางเอกเนี่ยไปผจญภัยในแต่ละพื้นที่ จัดการปัญหาในยุทธภพ และฝึกวิชาดาบจนเก่งขึ้นเรื่อยๆ โดยมีคู่หูนั่นก็คือพระเอก ซึ่งคู่พระนางก็จะตกหลุมรักกันไปมา ในเรื่องราวที่จะผ่านเข้ามาในชีวิต และเรื่องราวดังต่อจากนี้นะครับก็ไปหาดูกันให้จบกันเอาเองนะครับ เพราะว่า เรื่องนี้นะครับก็สนุกมากๆ ระหว่างคู่พระนาง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยุทธภพวรยุทธ์และก็ comedy เล็กน้อย ซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่านางเอกของเราเนี่ยโขกสับพระเอกอย่างหนักเลยนะครับ ช่วงหลังๆ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ Comment และ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบายครับ